สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำวันพุธนะครับ จะว่าพฤหัสนะ <laughs> ประจำวันพุธที่ 12 มกราคมนะครับสำหรับเยอรมันหลังจากแตก 3 ตัวตรงๆได้บนล่างไปเมื่อวันจันทร์ เมื่อวานนี้สลบนะครับ เมื่อวานนี้สลบ ก็ไม่ทราบได้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะอะไร ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ เยอรมัน 23:50 น.โดยประมาณออกผลนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ใครชอบแนวทางผม ถ้าไม่อยากพลาดครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้นะครับ และท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงนะครับ เยอรมันที่สังเกตดูตอนนี้ 9 แต้มมา 2 วันติด 9 แต้ม 9 แต้ม 9 แต้ม 4 เดิน จะเป็นเช่นไรวันนี้ครับ วันนี้เด่นสุด 9 ครับ ในเมื่อเด่นสุด 9 9 แต้มใช่ไหม 9 9 แต้มหมดเลย 0 9 9 0 0 9 0 0 9 ครับ อันนี้คือคู่บนล่างนะครับ 9 9 1 8 ครับ 9 แต้ม 9 แต้มล่าง แล้วก็ 19 54 27 ครับ ดูเหมือนเยอะไม่เยอะนะ เป็นเบิ้ลมั่งตัวเดียวกันมั่ง 9009 ก็ตัวเดียวกัน โอเคครับ100มา4ครับ100มา4ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมันครับ แล้วมาลุ้นกันแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ในใจเธอครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ เดี๋ยวเจอกันทีหุ้นดาวโจรโจรโจรครับ สวัสดีครับผม